หลังกำจันข้าวชาวใต้ข้าวเร็กวันนี้มาเล่กันที่กสิทจังหวัดภูกเก็ตครับจัดโครงการคลินิกกสิทเคลื่อนที่ในพระราชานุเค์นะครับประชาชนในความสนใจรับบริการกันเป็นจนนํานวนมากโดยที่โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าต้องนะครับนาตำบลป่าต้องอำเภอกระทูจังหวัดภูเก็ตนายดะนสุนันทาร,รองรม้วาการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกกสิทเคลื่อนที่ในพระราชาอุเคราะห์สุเด็จพระบรมโอรสาธิราชยามกุฎราชกุมารครั้งทีส่สอง โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผู้นำส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งประชาชนเข้าร่วมนะครับสำหรับกาญจนันครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้บริการเก่เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่ได้รับบริการทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็วโดยเป็นการปฏิบัติงานรวมกันให้บริการแบบครบวงจรณจุดเดียวเช่นการวิเคราะห์ดินการวินิจฉัยโรคพืชการบำบัดรักษาโรคสั์นะครับรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและ ให้ความรู้ด้านการเกษตรทีส้มครองกับความต้องการของพื้นที่กับโดยได้ออกหน่วยให้บริการแก้ไขปัญหาทางการเกษตรค่ะไม่ว่าจะเป็นคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกประมงคลินิกปศุสุตา์คลินิกชนละประทานคลินิกสหักกณ์คลินิกบัญชีคลินิกกัดไม้สปกคลินิกย่างพาราคลินิกส่งเสริมการเกษตรคลินิกแก้ไขปัญหานี้สิ้นและคลินิกคาวนีมากันครบค่ะรวมไปถึงมีการถ่ายทอดความรู้ข้องกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนในเรื่องของการผลิตพืชปลอดภัย การท,รทําเกษตรสร้างคมเมืองการแปรรูปซ่อมควายค่ะการผลิตดินปลูกการจาหน่ายสินคา้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ข้องกลุ่มองค์กรเกษตรกรและวีซ่าหากิจชุมชนแล้วก็มีการมอบเกตีบัสพร้อมทางรับชมการแสดงจากโรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านไส้นามเย็นค่ะรวมไปถึงชมการแสดงจากชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองกันนะคะ,อ,อ,ะอันนี้ตอบโจทย์ครบกันเลยในด้านข้องการเกษตรนั่นเองค่ะ